หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมเทวดาตัวน้อยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแยกไข่ขาวนะครับ ออกจากไข่แดงนะครับหรือแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับผม นะครับผมไปดูคลิปหนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับเราก็แค่ใช้กระเทียมนะครับใช้กระเทียมแล้วก็เนี่ยมีแค่กระเทียมเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับผมโอเคท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาตามดูกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับโอเคไป โอเคท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะตอกไข่นะครับใส่ในจานของผมเลยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชมอันนี้ ไม่น่าจะได้นะเพราะว่า ไข่แดงของผมมัน แตกก่อนนะท่านผู้ชมนะครับเอาใหม่ เททิ้งเดียวนะ เอาใหม่นะครับขอโทษนะครับเอาใหม่ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองดูประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเอามือไปถูกับ กระเทียมนะครับ ท่านผู้ชมนี่คือกระเทียมนะท่านผู้ชมนะเนี่ยกระเทียมว่าเดี๋ยวผมจะแกะแล้วผมจะลองถู แล้วก็ผมก็จะ ลองแยกมาว่ามันจะได้หรือเปล่านะ นี่นะถูกับมือแล้วนะท่านผู้ชม
One eternity later.
นี่คือไข่แดงนะ เดี๋ยวผมว่าจะลองจับดูแต่ว่าไข่แดงของผมมันแตกกันแล้วนะท่านผู้ชมนะเราดูนะ ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชม คือ เอาใหม่ โอเคท่านผู้ชมนะครับก็นี่นะผม อันนี้เมื่อกี้ผมซื้อไข่มา5ฟองนะ5ฟองตอนนี้คือ5ฟองเนี่ยคือแบบแตกไปแล้ว4ฟองเนี่ยคือผมจะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวยังไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ในคลิปผมเห็นเขาทำได้นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะรอ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับได้ผลยังไงหรือไม่ได้ยังไงเนาะ ก็ผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมโอเคหรือว่าใครรู้วิธีหรือว่ามันต้องทำยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับผมนะครับและใครที่อยากจะให้ผมทำวิดีโออะไรก็ส่งมาให้ผมได้เลยนะครับผมนะครับ ที่เพจ เทวดาตัวน้อยเช่นกันนะครับ นะ หรือส่งมาใน Facebook ผม จริงๆเลยก็ได้นะครับ Thaksin คนใจบุญนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะรออีกนิดนึงนะครับนี่นะที่อันเนี้ยไข่ตัวเนี้ยที่ผมจะจับเป็นครั้งสุดท้ายนะเดี๋ยวผมก็จะรออีกทีนึง มาแตกหมดแล้วนะเมื่อกี้นะท่านผู้ชมนะครับ รอแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ครั้งสุดท้ายเรามาลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมนะเรามาลุ้นด้วยกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับโอเคท่านผู้ชม1 2 3 ท่านผู้ชมผมแยกได้แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับก็สรุปแล้วนะครับคลิปนี้คือผมทำไม่สำเร็จนะครับผมคือผมไม่สามารถที่จะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้นะครับผมถ้าใครรู้วิธีอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับแล้วก็พบกันวิดีโอหน้านะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ พบกันวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ